สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้กับช่องพี่เขื่อนTGนะครับวันนี้ก็เราก็จะมีประเทศใหม่ครับมานำเสนอนะครับนะประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่แบบระยะทางสั้นมากนะครับประเทศนี้เป็นประเทศที่เล็กอันดับ3ของโลกนะครับนะฮะเป็นประเทศที่เล็กที่สุดรองจาก กรุงโมนาโกวาติกันนะครับ ผมก็จะอธิบายเลยนะครับว่าซานมาริโนเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในคาบสมุทรอิตาลีนะครับก็มีประเทศอิตาลีล้อมรอบอยู่นะครับเอาขึ้นแผนที่มาครับนะครับนี่คือแผนที่ของซานมาริโนนะครับจะมีอิตาลีล้อมอยู่เนาะ แต่ว่าช็อตเด็ดนะครับก็คือประเทศนี้มีไม่เกิน10กิโลเมตรครับทุกคน คือมันแค่10กิโลเมตรสูงสุด ดูราคาก็มีเยอะดูคน8กิโลเมตรนี่3กิโลเมตร เห็นไหม3กิโลเมตร4กิโลเมตรเห็นไหม โอ้โหเยอะมากแค่10กิโลเมตรครับทุกคนสูงสุด เป็นไงทุกคนศึกษาภูมิศาสตร์ด้วยนะครับผมนะว่า คุณต้องดูภูมิศาสตร์ด้วยนะผมเรียนภูมิศาสตร์มาไงผมเด็กไทยสังคม <laughs> จริงผมอ่านภูมิศาสตร์ตลอดนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองรีวิวกันเลยนะครับผมนะซานมาริโนนะครับ เฮ้ยทุกคนมี1กิโลเมตรด้วยทุกคนดูนี่โดเมโกซานมาริโน1กิโลเมตรเองผมจะลองไป1กิโลเมตรดูนะครับผมเข้าไปเลย take job ไปเลย เชี่ย1กิโลเมตรบ้าไม่เคยเห็น เฮ้ย1กิโลเมตรเอง ขับไปไหนอะ เฮ้ยมันขับไปไหนทุกคนเดี๋ยวลองดิ โจ้1กิโลเมตร โจ้1กิโลเมตร เดี๋ยวถอยก่อน ปุ่มถ่ายรูปไม่มีแล้วนะครับก็รอ <laughs> ทำงี้เอาในวิดีโอนะ โอ้ไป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 
Let's get started.
นี่ครับผมซานมาริโนเป็นประเทศที่ กิโลเมตรน้อยจริงๆนะครับแต่ว่าผมก็ว่านะผมว่าน่าจะเหมือนอิสราเอลครับกิโลเมตรมันดูน้อยแต่ระยะทางก็เยอะนะอู้นี่อู้ rate 10โอ้ 10K 10 กิโล เฮ้ยเป็นเมืองฟาร์มเลยทุกคนโอ้โห เฮ้ยเยอะอะแบบโอ้งานว่างเยอะผมเอางานนี้8กิโลเมตร นี่10วิ วาย นั่นไงมันจะเอาไว้ได้ นะครับผมระยะทาง8กิโลเมตรนะครับนะจะลองดูว่า8กิโลเมตรมันจะนานไหมนะ เท่ากับ10กิโลเมตรพอดีของอิสราเอลนะครับเดี๋ยวลองไปดูมา8กิโลเมตรขับไปเลย วันนี้ก็มาลาก2พ่วงนะครับนะ8 กิโลเมตร6 กิโลแล้ว6 กิโลแล้วสั้นมากเลยทุกคน น่าจะแป๊บเดียวถึงนะครับโอ้โห หาเงิน เป็นจุดหาเงินที่ดีมากเลยนะประเทศนี้ซานมาริโนนะครับ นะผมเรียนภูมิศาสตร์ตอนยุโรปม.2 นะครับ ตอน14ตอนนี้15แล้วนะ เร็วๆเร็วๆผมเพิ่งซื้อฟอร์ดนะเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวฟอร์ดด้วยแล้วก็จะทำคลิปรีวิวรถไฟฟ้าของ Truck Simulator USA Evolution นะครับ นะ
Turn left.
น่าเผื่อเป็นแนวทางไงว่ามันจะเข้าไทยแล้วมันจะเข้า Ultimate จะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยทุกคนแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว <laughs> เฮ้ยเร็วมากเลยทุกคนนี่เมื่อก่อนมันต้องขับไปนานนะเนี่ยแบบวน3-4โค้งนี่ถึงแล้วทุกคน5 กิโลเมตร5 กิโลเมตร เอาดีใครให้น้อยกว่าผมไหมผมว่ามันมีน้อยนะ มันต้องหาประเทศที่น้อยกว่านี้ก็จะเป็นโมนาโก กับมอนตาและตูวาลูนะครับนะ
Exit right.
โมนาโกมอนตาและตูวาลู ผมจะลองซื้อ3ประเทศนี้มารีวิวดูนะครับ นะฝากถึงใครที่ชอบก็รีวิวกันได้นะรีวิวก่อนเลยนะครับผมไม่ว่า ผมนั่งเปรียบเทียบเลยระหว่างบรูไน อิสราเอลแล้วก็ซานมาริโนเนี่ยซานมาริโนพื้นที่แค่60กว่าตารางกิโลเมตรเองครับส่วนบรูไนเนี่ย 5,000 ไหม 5,000 กว่า แล้วก็อิสราเอลก็ 6,000 กว่านะครับบอกเลยว่าซานมาริโนน้อยกว่าอิสราเอลอีก นะฮะ ผมเลือกที่เมืองหลวงนะครับกรุงซานมาริโนนะครับ โอ้ คลิปดีๆ เฮ้ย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  ผมจะไม่ฝ่าไฟแดงนะครับหาเงินซื้อรถเมล์มาถึงแล้ว เข้าจอดกันเลย
You have reached your destination.
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับทุกคน นะคลิปนี้คงจะมีแค่นี้นะครับนั่นไงว่าแล้ว ใครชอบแล้วครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่เขื่อนTG ไว้นะครับอยากให้ทำคลิปรีวิวรถรุ่นอะไรก็ทำคลิปอะไรก็เม้นต์กันมาได้นะครับแล้วก็ผมจะทำ Q&A นะครับนะเดี๋ยวก็ลงคลิป Q&A ไปด้วยเลยแล้วกันนะ วันนี้ก็ไปแค่กันลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับร่าแรงกับพี่น้องเฮ้อ